สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุวัฒน์ อธิชนากร ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ ท่านผู้ชมคะ ในโลกยุคปัจจุบัน การปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าองค์กรไหนปรับตัวไม่ทัน ก็จะเสียโอกาสทางการตลาด อาจจะเกิดการขาดทุนจนถึงขั้นต้องปิดกิจการเลยเชียวค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้องค์กรของเราอยู่รอด และอยู่รุ่ง ก็จำเป็นที่จะต้องปรับการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งต้องมีความยืดหยุ่น เปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงทีด้วยค่ะ วันนี้รายการของเราจึงยกวิธีการบริหารขององค์กรระดับที่เป็นชั้นนำของยุคดิจิทัลมาฝากค่ะ ส่วนองค์กรประเภท Facebook Google Microsoft Adobe CNN และ NBC ซึ่งเป็นผู้นำยุคนี้เขาจะบริหารกันอย่างไร ไปติดตามจากอาจารย์สุวัฒน์กันค่ะ อาจารย์คะ ในปัจจุบันนี้องค์กรที่รักษาความเป็นผู้นำในยุคดิจิทัลได้เนี่ย เขาใช้วิธีการบริหารงานอย่างไรเหรอคะ
ครับหลักๆเลยนะครับก็คือใช้บริหารที่เรียกว่า Agile นะครับ
อาจารย์
Agile เนี่ยถ้าแปลภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าการเคลื่อนไหวหรือการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วและก็อย่างง่ายนะครับซึ่งเป็นแนวคิดในการทำงานที่
ค่ะ
develop มาจากพวกบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์นะครับหลักของ
ค่ะ
Agile เนี่ยจะเน้น3เรื่องด้วยกันคือเรื่องของคนนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการสื่อสารและเรื่องของแนวทางที่จะไปใช้ในการพัฒนาสินค้าและบริการขององค์กรให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีหลักสำคัญอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารจะเน้นเรื่องของการสื่อสารระหว่างคนปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนมากกว่าการทำงานระหว่างคนกับเครื่องมือนะครับคือในบริษัท
ค่ะ
IT หรือบริษัทที่ทำพวกคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เขาเลยเน้นเรื่องการสื่อสารเพื่อลดข้อผิดพลาดข้อเข้าใจผิดระหว่างพนักงานใครทำอะไรไปแล้วบ้างก็อัปเดตกันนะครับจะได้รู้ว่าใครทำอะไรไปถึงไหนต่อยอดกันได้ถูกนะครับ
อืม ค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนด้วยบางครั้งเนี่ยเนื้องานมันคล้ายๆกันบางทีมันจะมีการ overlap ของเนื้องานถ้าทำซ้ำซ้อนกันก็ทำให้เสียเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสื่อสารรู้เรื่องก็จะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อนนั่นเองค่ะ
ใช่
นอกจากเน้นการสื่อสารกับเรื่องการทำงานของคนให้ทันท่วงทีแล้ว
ครับ
มีหลักอะไรอีกคะ
ครับเป็นเรื่องของเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์มากกว่างานเอกสารนะครับเพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา ในตลาดให้เร็วที่สุดนะครับณตอนนั้นนะยังไม่เน้นเรื่องการทำงานด้านเอกสารมากนักนะครับเน้นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลักการทำงานที่3คืออะไรคะ
เป็นเรื่องของการเน้นตอบสนองผู้ใช้งานนะครับมากกว่าการทำแค่ตามสัญญานะครับหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีข้อผูกมัดข้อตกลงกันว่าโอเคนะเราให้เงินทุนไปนะคุณไปทำผลิตภัณฑ์ประเภทนี้มาคราวนี้เวลาระหว่าง
ค่ะ
develop ผลิตภัณฑ์เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเจออะไรใหม่ๆหรือเจอแนวทางที่ไม่ตรงกับตามที่ทำสัญญาไว้นะครับ
ใช่
ก็คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกันตลอดเวลาเน้นเพื่อให้ตอบสนองการใช้งานของผู้บริโภคให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ มิน่าพวก Google Facebook หรือว่า Microsoft เนี่ยเขาปรับโปรแกรมของเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ
ปรับการใช้งานทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะหลักการทำงานต่อไปคืออะไรคะ
ครับข้อที่4เนี่ยเป็นเรื่องของการปรับปรุงพัฒนามากกว่าการทำตามแผนนะครับก็คล้ายๆกับข้อที่3นะครับระหว่างพัฒนาอะไรไปเนี่ยถ้ามันมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆแทนที่จะทำตามที่ตั้งไว้นะครับคือบางบริษัทนะมีแผนงานแผน3เดือน6เดือน1ปี5 ปีถ้าเรามัวแต่ทำตามแผนเนี่ยบางทีมันจะไปไม่ทันเพราะว่าตลาดผู้บริโภคปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะต้องมีการปรับปรุงแผนพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะดีมากเลยนะคะก็แสดงว่าในการทำงานแบบ Agile เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเน้น output คือผลลัพธ์เราต้องการผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไรที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
ครับ
ของผู้ใช้งานเอาตรงนั้นเป็นหลัก
ครับ
วิธีการทำงานหรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยช่างมันก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วในวิธีการตัดสินใจว่าเราจะเลือกทำตามความต้องการของผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานแบบไหนเรื่องอะไรเนี่ยเราใช้หลักอะไรในการเลือกคะ
ครับ ต้องมีการจัดลำดับความสำคัญและก็ความเร่งด่วนของงานนะครับ
ค่ะ
กับประเภทแรกเนี่ยเป็นงานที่มีความสำคัญและก็มีความเร่งด่วนมากนะครับเช่นงานประเภทที่ไม่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหา
ค่ะ
เช่นถ้าเซิร์ฟเวอร์เกิด down ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ทำให้ทั้งบริษัททำงานไม่ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขตอนนั้นรอไม่ได้
ใช่ครับ
นั่นคือสำคัญและเร่งด่วน
ครับ
ค่ะแล้วต่อไปคือ
เป็นงานที่สำคัญแต่ไม่ด่วนนะครับ
ค่ะ
เช่นนะครับงานที่ต้องใช้เวลาทำ อาจจะเป็นงานที่ต้องอัปเกรดระบบนะครับเพื่อไปเวอร์ชันที่มันรวดเร็วยิ่งขึ้นอาจจะไม่ได้ทำเสร็จภายใน1วัน3วันอาจจะต้องใช้เวลา3เดือน6เดือนเพื่อรองบประมาณนะครับ
ค่ะ เป็นงานที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตอนนี้เนี่ยในอนาคตก็คงตามคู่แข่งไม่ทันแน่ๆเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ลำดับที่3ก็คงจะเป็นไม่สำคัญแต่เร่งด่วนแน่ๆเลย
ใช่ ครับสามไม่สำคัญแต่ด่วนก็คือเป็นงานที่ให้คนอื่นทำแทนได้ไม่ต้องทำเองนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ควรจะทำให้ไวที่สุด ควรมีระบบที่ไม่ต้องใช้เวลานาน
ค่ะ
นะครับงานนี้ไม่ได้สำคัญมากเพราะว่าใช้ระบบตอบได้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมี
ค่ะ
backup ไว้ว่าโอเคนะบางครั้งเนี่ยก็มีโอเปอเรเตอร์ที่คอยตอบคำถามให้นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าไม่เร่งด่วนในการตอบก็จะเกิดปัญหานะคะ
ใช่ครับ
มาถึงลำดับที่4ค่ะ
ครับเป็นเรื่องของงานที่ไม่สำคัญและก็ไม่ได้เร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
เราควรจะทำตอนมีเวลาทำนะครับ
อืม
ตอนเวลาว่างจากงานอื่นแล้ว เช่นงานไปประชุมสัมมนาเพื่อ network กับลูกค้าอะไรประมาณนี้ เราอาจจะส่งคนอื่นไปแทนก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็ไปเองนะครับ
ค่ะ ค่ะมาถึงวิธีการใช้งานบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเราจะเอา Agile มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
เราควรจะทำยังไงคะอาจารย์
ครับ อย่างที่พูดไปนะครับว่า Agile เนี่ยเน้นเรื่องของสื่อสารการปรับปรุงระบบการพัฒนาระบบนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับก็คือว่าทีมงานใน Agile เนี่ยจะต้องรับฟังข้อเสนอแนะและ feedback จากผู้ที่เกี่ยวข้องให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำมาปรับปรุงนะครับระบบ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าช้าเนี่ยมันจะทำให้ไม่ทันคู่แข่งนะครับ
ค่ะ
หลายๆ บริษัทเนี่ยจะออกซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่ประมาณว่าทดลองใช้ก่อน ยังไม่ใช่เวอร์ชันจริง ก็ให้ผู้ใช้กลุ่มหนึ่งเอาไปลองใช้ดูแล้วก็มี feedback กลับมาว่าโอเคนะใช้ดีใช้ไม่ดีอย่างไรต้องการอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
บริษัทก็รับมาแล้วก็มาปรับปรุงนะครับ
ค่ะเรียกว่าไม่ต้องรอให้เสร็จสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติหรอกออกไปก่อนแล้วรับ feedback มาเพื่อพัฒนาให้เร็วขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
สินค้าก็จะได้ออกวางตลาดเร็วขึ้นค่ะ
ครับ
พอรับ feedback เร็วแล้วมีอันอื่นอีกไหมคะมีข้ออื่นอีกไหมคะ
ครับ ข้อที่ 2 ก็คือต้องยอมรับในข้อผิดพลาดในข้อเสนอแนะ
ค่ะ
คือเปิดใจให้กว้างนะครับ
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยอาจจะตั้งใจทำงานเต็มที่เลย แล้วมีคนมาบอกว่าที่งานที่ทำไปมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะ ผู้ทำอาจจะผิดหวังเล็กน้อย แล้วก็ยอมรับข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขนำไปปรับปรุงตามความต้องการของผู้ที่ใช้บริการของเรานะครับ
ค่ะ มาถึงวิธีการทำงานที่3ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องของการใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง Agile เนี่ยเน้นการทำงานแบบเร็วๆ ให้ผลิตภัณฑ์ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็บุกตลาดเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องใช้ทุนเยอะเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหานิดนึงในการที่จะระดมทุนนะครับ
ใช่ ใช่แล้วเขาเหมือนกับว่าลองผิดลองถูกอย่างเร็ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าใช้ทุนเยอะ จะดึงไอ้ที่ผิดกลับมาเนี่ยมันก็ยากนะคะ
ใช่ครับ
มาถึงวิธีการต่อไปแล้วค่ะ
ครับข้อที่4เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับว่าควรมีการพัฒนา ระบบเดิมด้วยนะครับไม่ใช่ทำแต่กิจกรรมใหม่ๆ คือบางทีระบบเดิมมีดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยละเลยระบบเดิมมัวแต่ไปทำระบบใหม่ก็อาจจะทำให้ละเลยข้อดีๆของเก่าที่สะสมมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ดีจังเลยนะคะ ของอะไรที่คนรุ่นก่อนๆทำไว้ดีอยู่แล้ว เราไม่ทิ้งแต่เอามาพัฒนา
ใช่
มาถึงวิธีการทำงานของอาจารย์อย่างมีประสิทธิภาพวิธีที่ 5 ค่ะ
ครับคนในทีมเนี่ยต้องรู้ว่าทำงานไปเพื่ออะไรไม่ใช่ทำตาม guideline หรือทำตามคำสั่งของหัวหน้าทีมเท่านั้นนะครับซึ่งการที่ให้ลูกทีมเนี่ยรับรู้ถึงความสำคัญของตัวเองเนี่ยว่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ยจะทำให้ลูกทีมเนี่ยมีกำลังใจอยากทำงานเพราะทำแล้วมีประโยชน์ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าผลงานของเราเนี่ยมีคนนำไปใช้จริงนะก็ทำให้เขามีกำลังใจในการทำงาน
ค่ะนอกเหนือจากจะมีกำลังใจแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์หรือสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป เขารู้วัตถุประสงค์ที่แน่ชัดว่าจะใช้ทำอะไรเขาก็สามารถจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่ามัน วิธีการเดิมมันอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ก็เปลี่ยนทันทีเลยรวดเร็วด้วยค่ะท่านผู้ชมคะจากที่ฟังอาจารย์สุวัฒน์มาทั้งหมดจะพบว่าการทำงานแบบอาจารย์ที่องค์กรระดับนำในโลกดิจิทัลเขาใช้กันอยู่เนี่ยเป็นการทำงานทีละก้าวเล็กๆนะคะโดยเน้นผลลัพธ์หรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลักค่ะแล้วทุกคนในทีมงานก็จะร่วมมือร่วมใจกันสื่อสารกันอย่างทั่วถึงเพื่อผลิตชิ้นงานมาให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะการทำงานโดยเริ่มต้นเล็กๆแล้วทำงานให้สำเร็จโดยเร็วเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เราประหยัดต้นทุนไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยเงินจำนวนมหาศาลค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการทำงานระบบอาจารย์ก็คือความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างคนทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับกลางหรือคนปฏิบัติการระดับล่างค่ะถ้าทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันเป็นหนึ่งรับรองว่าจะผ่านวิกฤตการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีไปได้อย่างแน่นอนค่ะและทั้งหมดเป็นส่วนของทันโลกค่ะในส่วนของทันธรรมพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณท่านจะมีข้อคิดอะไรดีๆมาฝากโปรดติดตามได้ในช่วงต่อไปเลยค่ะ
ครับ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการบริหารเชิงพุทธ คือในทางโลกเนี่ยมีวิธีการบริหารใหม่ๆเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะใช่ไหมเอ่ย สถาบันทางด้านการบริหารธุรกิจก็มีการคิดค้นวิจัยแล้วก็หารูปแบบการบริหารที่เหมาะกับยุคสมัยแล้วก็ได้ผลดีเนี่ยขึ้นมานำเสนอเป็นช่วงๆสถาบันการศึกษา ครูบาอาจารย์นักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารธุรกิจ ก็มีการคิดค้นหารูปแบบการบริหารที่ได้ผล แล้วก็เข้ากับยุคสมัย สิ่งแวดล้อมทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปมาเป็นระยะระยะตลอด บางทีเราฟังแล้วก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งงงๆบ้าง ลองมาดูซิว่าหลักการบริหารที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ให้ไว้ แล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยตลอด 2,500 กว่าปี เป็นอย่างไร เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เรามั่นใจได้อย่างหนึ่งว่า เป็นสัจธรรมความจริงที่คู่โลก หัวใจสำคัญเนี่ยอยู่ที่หลักธรรมาธิปไตย คือถือธรรมเป็นใหญ่ ถือความถูกต้องเป็นใหญ่นั่นเอง ขอให้ผู้บริหารเนี่ย ถือหลักความจริงพอเอาตัวรอด แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามหลักความจริงความถูกต้อง แต่ถือประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ยหรือของหมู่คณะเป็นหลักแล้วก็ การตัดสินใจจะผิดเพี้ยนแล้วก็จะพา ประเทศพาองค์กรนั้นไปสู่ความล้มเหลว ตรงนี้ก็เป็นหัวใจนะว่าต้องถือความถูกต้องเป็นใหญ่ คือถือธรรมเป็นใหญ่นั่นเอง หลักนี้ใช้ได้ตลอด คราวนี้ถามว่าแล้วทำยังไงล่ะถึงจะ ทำให้ถือธรรมเป็นใหญ่ได้ มาดูก่อนว่าอะไรจะเป็นตัวบั่นทอนทำให้ไม่ถือธรรมไม่ถือความถูกต้องเป็นใหญ่ ท่านบอกมี3อย่าง คือ1ตัณหา2มานะ3ทิฏฐิ รวมเรียกว่าปปัญจธรรม แปลว่าธรรม เป็นเครื่องเนิ่นช้าคือเป็นตัวดึงขาเป็นตัวถ่วงความเจริญนั่นเอง เหตุที่ผู้บริหาร ไม่ถือธรรมเป็นใหญ่ก็เกิดจากหนึ่งตัณหา คือความอยาก เช่นอยากได้ประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหมมี hidden agenda เกิดขึ้นแล้วมีผลประโยชน์แอบแฝงแล้วเนี่ยการตัดสินใจก็เบี่ยงเบนเพื่อจะเอาประโยชน์เข้าตัวหรือเข้าหมู่คณะเข้าพวกของตัว ก็เลยไม่ถือความถูกต้องเป็นใหญ่แล้วนี่ตัณหามันจะมีปัญหาอย่างนี้ ข้อที่สองมานะเนี่ยคือความ ถือตัว เรามักจะเรียกคู่กับมานะทิฏฐินะแต่ตัวมานะจริงๆคือความถือตัว ยิ่งเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่ ความถือตัวจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะรู้สึกตัวเองมีอำนาจตัวเองแน่ตัวเองเก่ง มานะความถือตัวนี้เกิดขึ้นเพราะเป็นอย่างนี้ปั๊บโอกาสพลาดสูงมากเลย แต่ผู้นำคนไหนที่เป็นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะยังตาดูหูฟังแล้วรับฟังคอมเมนต์ทั้งหมดจากทุกๆคนอย่างตั้งใจเนี่ย อันนี้ยังรอดได้ ถ้ามองในแง่ธุรกิจบริษัทต่างๆถ้าไม่รับฟังลูกค้าเป็นไงรับรองไปไม่รอดลูกค้าสายการบินหนึ่ง เอากีตาร์ขึ้นเครื่องแล้วก็ได้รับการดูแลไม่ดีพอเขามาขอ ให้ปรับปรุงแก้ไขขอค่าชดเชยก็ไม่สนใจใยดีเขาจนเขาไปแต่งเพลงว่าสายการบินนี้ทำลายกีตาร์เท่านั้นเองเนี่ยโอ้โห หุ้นตกระเรนาดลูกค้าหายไปเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย จากการที่ไม่เปิดรับฟังเพราะมีความถือตัว ติดต่อคนนี้คนนี้ก็โยนไปคนโน้นติดต่อหน่วยโน้นหน่วยโน้นก็โยนไปหน่วยนั้นจนลูกค้าไม่ไหวแล้วอึดอัดใจเต็มทีก็เลย หาทางออกโดยการระบายให้กับสังคมรับทราบผลกระทบกับบริษัทเยอะแยะเพราะว่าความถือตัวตรงนี้นี่เองเป็นตัวบั่นทอนนี่เป็นตัวอย่างนะ ข้อที่3ทิฏฐิ อันนี้คือ ความดื้อดึง เช่นว่า ได้เคยพูดอย่างนี้ไปแล้วทำอย่างนี้ไปแล้ว ถ้าหากว่ามีใครมาขัดเป็นไงเอ่ยเกิดทิฏฐิไม่ได้ถึงแม้ตัวเองจะรู้ว่าผิดไปแล้วพูดผิด แต่บางทีพอเป็นผู้ใหญ่ไปไงกลัวเสียหน้า ก็จะเกิดทิฏฐิว่าจะดึงดัน ยืนกรานว่าไอ้ที่คิดไปพูดไปแล้วทำไปมันถูกต้องหาทางทำให้ ยืนไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ยทั้งที่ใจตัวเองก็รู้นะว่ามันไม่ถูกแต่ถ้าเกิดไปยอมรับมันก็เสียหน้าสิก็จะยืนกันยืนกรานไปเนี่ย แล้วผลเสียก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตัวอย่างมีนะ ในประเทศจีนเนี่ยเหมาเจ๋อตุงเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ สู้จนกระทั่งชนะเจียงไคเชกเจียงไคเชกหนีไปไต้หวันถึงคราวคิดว่าจะ พัฒนาประเทศจีนให้เศรษฐกิจก้าวหน้าเร็วๆนี่เจตนาดีนะ จึงมีนโยบายก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ภายใน5ปีจะให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยโตทันอังกฤษทันอเมริกา โดยจะต้องเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรก่อนแล้วก็พอมีเหลือไปขาย แล้วก็ได้เงินมาจะเอามาลงทุนพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนี่ยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนฟังดูเหมือนก็ดีนะ แต่พอให้นโยบายอย่างนี้ปั๊บเนี่ยบอกจะเพิ่มผลผลิตการเกษตรเท่าตัว ให้ทุกคนช่วยกัน พอเป็นอย่างนี้ปั๊บผลผลิตจริงๆมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่า พอยอดรายงานขึ้นมาแต่ละขั้นเนี่ยจากคอมมูนมาอำเภอมาจังหวัดมามณฑล มันถูกบวกขึ้นมาตลอดเลย ถึงส่วนกลางรวมตัวเลขผลผลิตทั้งประเทศบอกข้าวผลิตได้เกินเท่าตัว นโยบายท่านประธานเหมาสำเร็จ นะบอกอ้าวมันสำเร็จได้ข้าวเยอะก็เอาไปขายสิส่งออกจะได้เงินมาส่งข้าวออก เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเอ่ยคนจีนอดตาย20ล้านคนเพราะไม่มีข้าวกินเพราะจริงๆข้าวมันไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ตัวเลขลมนะมันถูกปั่นขึ้นไปเพื่อเอาใจผู้ใหญ่ เลยเข้าใจผิด มีนโยบายว่าให้ส่งออกเพื่อจะเอาเงินมาพัฒนาอุตสาหกรรมผลคือล้มเหลวประชาชนอดอยากล้มตายกันเยอะแยะมากมาย แต่พอผิดไปแล้ว ยืนยันไม่ยอมแก้ จะดึงดันต่อ ใครเป็น คู่แข่งทางการเมืองมีบารมีพอจะรวมศูนย์คนมาแข่งตัวเองได้ในอนาคตเนี่ยเล่นงานทีละคนเลย ปลุกระดมขบวนการเลดการ์ดขึ้นมาแล้วก็ เอาไปล้อมบ้านเติ้งเสี่ยวผิงด่า7 วัน 7 คืนเนี่ยเสร็จแล้วก็ย้ายจากเลขาธิการพรรคไปเป็นคนงานในโรงงานชนบทเนี่ย <laughs> จากฟ้าสู่ดินเลยนะ แล้วเข้าสู่ การปฏิวัติวัฒนธรรมจริงๆคือสงครามการเมืองอ่อนๆนั่นเองเนี่ย จากเดิมตั้งใจจะพัฒนาประเทศ แต่พอนโยบายมันพลาดแล้วเกิดทิฏฐิไม่ยอมรับจะยืนยันยืนกรานแล้วกลายเป็นการเอาชนะพอคิดจะเอาชนะปั๊บมันไม่คิดถึงเรื่องประเทศละ คิดแต่ว่าจะทำลายคู่แข่งคู่ต่อสู้ได้ยังไงให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้ยังไงมันจะเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ยเพราะทิฏฐิ พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่านี่เป็นหนึ่งในปปัญจธรรมที่ทำให้มันถ่วงความเจริญทำเป็นเครื่องเนิ่นช้า งั้นเราอยากจะให้องค์กรเจริญนะ ต้องถือธรรมเป็นใหญ่แล้วระมัดระวังเรื่องของตัณหามานะทิฏฐิ ปล่อยให้สามตัวนี้กำเริบเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้น ถ้าผู้นำองค์กรเป็นพระอรหันต์อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นพระอรหันต์ล่ะยังมีกิเลสอยู่ทำไง พระพุทธเจ้ารู้ความจริงว่าแม้ในคณะสงฆ์ระยะยาวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หมด ยังไม่หมดกิเลสเพราะฉะนั้นพระองค์จึงวางไว้ว่าให้ตัดสินโดยหมู่คณะ มีอะไรขึ้นมาแล้วให้ประชุมสงฆ์ แล้วมีการตั้งญัตติขึ้นมาแล้วลงมติ3 วาระ ระบอบประชาธิปไตยที่จะผ่านกฎหมายอะไรต้องมีการลงมติ3 วาระในรัฐสภาอะไรเงี้ยนะจริงๆเนี่ย ได้ตัวอย่างมาจากสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บัญญัติไว้นะ อย่างจะบวชพระปัจจุบันที่เรียกว่ายติจตุถกรรมวาจาเนี่ย คือมีการตั้งยติครั้งหนึ่ง แล้วก็ พระผู้สวดก็จะสวดถาม3 รอบว่าบุคคลผู้นี้ ชื่อนี้จะขอบวชโดยมีพระอุปัชฌาย์ชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยสงฆ์เห็นควรประการใดเช็คแล้วคุณสมบัติพื้นฐานผ่านอย่างนั้นอย่างนั้นไล่มาตามพระวินัย ถ้าสงฆ์เห็นชอบก็ขอให้นิ่งวาระที่1วาระที่2วาระที่3ถ้าเห็นชอบหมดเอกฉันท์ถึงจะผ่าน นี่ ระบบรัฐสภาทั่วโลกเนี่ยเลียนแบบมาจากหลักที่พระพุทธเจ้าวางไว้พระพุทธเจ้าวางไว้ก่อน 2,500 กว่าปีแล้วนะ เขาถอดเห็นว่าได้ผลถอดเอามาใช้ เพราะพระองค์รู้ว่าเมื่อคนยังไม่หมดกิเลสเนี่ย หากให้อำนาจอยู่ที่ตัวบุคคลตัดสินอะไรได้ปั๊บเนี่ย โอ้โหตัดสินผิดทีมันจะเสียหายมากเพราะฉะนั้นจะให้ชัวร์ที่สุดคือ ต้องให้โปร่งใส แล้วตัดสินด้วยหมู่คณะ ยังไม่หมดกิเลสโดยรวมๆแล้วเราก็เอา หลักโลกาธิปไตยโดยหมู่คณะโดยเสียงส่วนใหญ่หลักประชาธิปไตยเนี่ยดีที่สุด แล้วทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใส เพราะคนเราเนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจอะไรได้หมดทุกอย่างโดยคนเดียวนะแล้วคนอื่นไม่รู้เนี่ย เขามีศัพท์ในวงรัฐศาสตร์การปกครองที่สรุปจากประวัติศาสตร์จริงของโลกว่า Absolute power absolute corruption ก็คือถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% ใครก็ตรวจสอบไม่ได้ คนเรามีแนวโน้มจะใช้อำนาจตามอำเภอใจ อยากจะทำอะไรก็ทำเพราะว่า ฉันตัดสินอะไรปั๊บ ทุกอย่างเป็นตามที่ฉันบอกทุกอย่าง คนอื่นตรวจสอบไม่ได้เนี่ยมันก็ มีแนวโน้มจะใช้อำนาจด้วยความไม่ระมัดระวัง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำอะไรไปแล้ว คนอื่นรู้และมีการตรวจสอบได้ พออย่างนี้ปั๊บคนจะเริ่มระวังมากขึ้นนะเอ้ยไม่ได้ จะต้องทำอะไรให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวเสียหายเนี่ยนี่เป็นธรรมชาติมนุษย์เนี่ยที่ยังไม่หมดกิเลสมันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหลักการคือตัดสินด้วยหมู่คณะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้โปร่งใส ถ้าอย่างนี้แล้วก็จะเป็นตัวช่วยให้ตัณหามานะแล้วก็ทิฏฐิเนี่ยอ่อนแรงลงพอจะคุมอยู่ และทำให้องค์กรเจริญก้าวหน้าได้ เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรม แก่พวกเรามาโดยตลอด วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วล่ะค่ะ แต่ท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อรายการได้อยู่นะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ gbnus.com รวมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะอุทโธสตอรี่ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุวัฒน์ อธิชนากร ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานรายการทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ